พบ 3 อาการเสียหลักของ iPhone 11 ใครใช้อยู่ต้องดูคลิปนี้ตามมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้แอนแบงค์ครับผม วันนี้ผมมารวบรวมอาการเสียนะครับของ iPhone 11 นะครับผม 3 อาการเสียที่เกิดจาก 1 การกระทำนะครับผม เจอเยอะมากเยอะที่สุดสำหรับ iPhone 11 นะครับใครใช้อยู่นะครับต้องดูให้จบเลยนะครับจะได้ไม่เสีย เริ่มต้นนะครับผมนี่ครับ iPhone 11 รูปร่างอย่างนี้นะครับทุกคนมีอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะครับผมวางไว้ข้างเลย นี่ครับ นี่ตัวบอร์ดของ iPhone 11 นะผมให้ดูก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังว่า3อาการเสียเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับตัวบอร์ด นี่ บอร์ดของ iPhone 11 ก็เหมือนกับบอร์ดของ iPhone 10 หรือเหมือน 11 Pro Max หรือ 10 Max อะไรก็ตามที่เป็นบอร์ดรุ่นใหม่ก็คือบอร์ด2ชั้นนั่นเองครับผมที่ผมเคยบอกทุกคนแล้วนะครับมันแยกออกได้อย่างนี้ นะครับผมมันแยกออกอย่างนี้นี่คือตัวบอร์ดนะครับผม ให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวผมจะนะครับอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูอีกทีนะครับให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเลยครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างและทำไมถึงเสียง่าย นะครับ ทำไมถึงเสียครับอาการแรกเลยครับ อาการ Wi-Fi Bluetooth ไม่เจอนั่นเองครับผม เราจะไปเปิดตรง Wi-Fi หรือ Bluetooth เนี่ยเป็นสีเทาครับกดยังไงก็กดไม่ได้ Restart แล้วนะครับ Restore ใหม่แล้วนะครับเป็นสีเทาหมดเลยครับผม ไม่ว่าทำไงก็แล้วแต่นะครับมันเกิดจากการแยกชั้นของบอร์ดตรงนี้แหละ นะครับ มันก็เลยทำให้การเชื่อมต่อระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนไม่เจอกันทำให้ไม่เจอ Wi-Fi นั่นเองครับผมหรือไม่เจอบลูทูธนะครับอาการเสียนี้นะครับแก้ไขได้ครับโดยการที่แกะบอร์ดออกมา reball ใหม่ และวางกลับนะผม ถ้าวางดีๆใช้ได้ทันทีครับผมถ้าไม่ตกแรงมากนะ อาการนี้เมื่อกี้ผมก็พูดแล้วครับว่าเกิดจากการตกกระแทกนั่นเองครับผมเหมือนกันกับอาการต่อไปอาการที่2ครับผม สัญญาณกลายเป็นโมเด็มเฟิร์มแวร์หายนั่นเองครับผมไม่สามารถจะโทรศัพท์ได้ เวลาดูที่คำว่า search จะเขียนมันจะขึ้น search ค้างเลย search เท่าไหร่ก็ search ไม่เจอทีเท่ากับว่าเราใส่ซิม True Move dtac หรือ AIS หรือเครือข่ายไหนก็ตามก็ไม่เจอสัญญาณนั่นเองครับผมนะครับใช้ได้แต่ Wi-Fi นั่นเองครับผมอาการนี้เช่นเดียวกันครับเหมือนกันเป๊ะนะครับเกิดการแยกชั้นนะครับผมของบอร์ดนะครับผม จนไม่สามารถจะเชื่อมต่อกันได้ โมเด็มเฟิร์มแวร์ก็เลยหายนั่นเองครับไม่ได้หายไปไหนครับเขาเรียกว่าภาษาช่างเราเวลาเราไปที่ setting เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับไปที่ setting ปุ๊บเนี่ยคำว่าโมเด็มเฟิร์มแวร์เนี่ยตัวเลขมันจะหายไป ถ้าใครเจออาการนี้แน่นอน 100% ครับผมต้องมาซ่อมบอร์ดครับผมนะครับหรือไปถ้ามีประกันอยู่ก็เข้าศูนย์ได้เลยนี่คืออาการที่ 2 อาการสุดท้ายนะครับ ไม่เกี่ยวกับบอร์ดแล้วครับผม iPhone 11 นะครับผมแทบจะวิจัยมาแล้วเลยครับว่าจอเวลาตกแล้วเสียง่ายมากครับผมจอ iPhone 11 เนี่ยเวลาตกปุ๊บจอมืดๆเนี่ยแต่เครื่องเวลาคนโทรเข้าเนี่ยตึ้ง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 ได้ยินปกติเลยนะครับผมหรือต่อคอมพิวเตอร์ยังเจออยู่ แต่ว่าจอไม่แสดงผลภาพกด Hard Reset กดอะไรก็ตามก็ไม่มา เปลี่ยนจอใหม่มาทันทีครับ จอเสียนั่นเองครับผม ทั้ง 3 อาการเนี้ยเกิดจากการกระทำเดียวคือการตกกระแทกเองครับผมตกกระแทกทำให้เครื่องเนี่ยเสียและรวนมากครับสำหรับ iPhone 11 เพราะฉะนั้นใครดูถึงตอนนี้ก็คืออย่าทำตกหรือไปหาเคสดีๆมาใส่สักหน่อยครับผมนะฟิล์มช่วยได้ไม่ให้แตกแต่ไม่ได้ช่วยให้บอร์ดไม่เสีย หรือไม่ให้จอในไม่เสียนะครับผมต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเคสช่วยได้บ้างครับ เพราะว่าลดการกระแทกได้ แต่ก็ไม่100%อยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าทำตกดีที่สุดครับผม ด้วยความปรารถนาดีจาก HoukandBank นะติดตามกับนี่ครับสาระดีๆผ่านเพจ HoukandBank ครับผมติดตาม YouTube และ Facebook และก็ TikTok เนี่ยครับคนกำลังดูเยอะมากเลยยังไงขอบคุณมากๆครับ เจอกันในความรู้หน้าครับผม HoukandBank ไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ